มาดูส่วนของงานปรับภูมิทัศน์นะครับ บริเวณนี้จะติด กับบ้านพัก พนักงานประจำสถานี Banpong ครับ Banpong จะมีบ้านพักอยู่ 2 จุดนะครับ จุดที่เคยผมถ่ายคลิปบ่อยๆนะครับ ตรงประแจด้านเหนือ แล้วก็ บริเวณนี้นะครับ ฝั่งอาคารสถานีติดอาคารสถานีเลย จะมีบ้านพักอีกชุดหนึ่งอะ เนื่องจากตรงที่ เครื่องจักรกำลังทำงานนี้ก็เคย เป็นที่ตั้งของ บ้านพักนะครับ ของพนักงาน ที่สถานี Banpong อยู่อ่ะ อันนี้เป็นบ้านของ พนักงานประจำเครื่องกั้นถนนนะฮะ อันนี้ก็คงจะเป็นสวนหย่อมนะครับ แล้วก็ ลานจอดรถให้พนักงาน ตรงนี้ก็จะเป็นถัง นะสำหรับดับเพลิงนะครับ ระบบดับเพลิง มีเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราจะติดอาคารบ้านพักเนี่ย